เอาละครับมาพบกับสินค้ามายากลนะครับ จากบริษัทเกษมเมจิกคลับนะครับ ร่วมกับทอยห้าห้าห้านะครับ นี่คือสินค้าตัวอย่างนะครับ มีมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ จากเกษมเมจิกร่วมกับทอยห้าห้าห้า ในซอยเพชรเกษมสี่นะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ โทรศัพท์สอบถามได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก สอง นะครับ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอยห้าห้าห้า นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เกษมเมจิกคลับ ดอท คอม นะครับ นี่ครับ สามารถพบกับสินค้าของเราได้นะครับ เยอะแยะไปหมดครับ วันนี้เรามาดูสินค้า sample อีกหนึ่งชุดนะครับ จากนี่ครับ น้องเจนมายากลนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ กับ เหรียญย้ายที่นะครับ เรามาดูกันนะครับ เขาจะมีเหรียญนะครับ ก็จะใส่เข้าไปในกรอบนะครับ กรอบอันนี้ครับ ใส่เข้าไปทีละเหรียญนะครับ เห็นเห็นเลยนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ดูดีครับ เขาจะทำการกำนะครับกำมือนะครับ แล้วคว่ำมือลงนะครับ จะถามกันดูว่าเหรียญอยู่ข้างไหน เราเห็นกันแล้วว่าอยู่ข้างนี้นะครับ ถูกต้องไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แบมือได้เลยครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ เหรียญยังอยู่ครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ดูดีครับ ก็จะทำการหยิบเหรียญออกมา ดูนะครับ หยิบเหรียญออกมาสิ ไหนหยิบเหรียญขึ้นมาดู นี่ครับ เหรียญอยู่เห็นเห็นเลยนะครับ เหรียญอยู่นี่นะครับ ก็จะทำกำกำมือครับ กำมือครับ เหรียญอยู่ข้างไหนใช่ไหมข้างนี้สิ แน่นอนอยู่แล้ว เปิดดูสิ ใช่หรือเปล่า เห็นไหมครับ เหรียญอยู่ข้างนี้นะครับ เห็นเห็นเลยครับ หลังจากนั้นก็จะกำมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วคว่ำมือลงนะครับ ก็จะถามคนดูว่าเหรียญอยู่ข้างไหน เราก็ต้องบอกว่าข้างนี้สิ เปิดขยับ อ้าว เสียงอะไรอ่ะ อ้าว เหรียญหายไปแล้วครับ ปรากฏว่าเหรียญอยู่ฝั่งนี้ครับ ทั้งสี่เหรียญเลยครับ เนี่ยครับคือมายากลจากน้องเจนมายากลนะครับ กับเหรียญย้ายที่นะครับ จากบริษัทเกษมเมจิกคลับร่วมกับ Atoy ห้าห้าห้านะครับ สนใจโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก สอง ครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ จากน้องเจนมายากลนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ